สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BB Story นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีคอนเทนต์ใหม่มาอัปเดตให้ทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถนะคะกำลังเดินทางไปเที่ยวอยู่ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้แบบว่าอยู่บนรถเฉยๆ จะโชว์ของอย่างหนึ่งให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมบี
ใช่ ใช่ ใช่เป็นของสำคัญมาก
ค่ะ ใช่ในการไปเที่ยวของเราครั้งนี้อ่ะ
ๆเตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
หยิบมาให้เพื่อนๆดู
ทาดา
นี่เลยทาดา
ใครเดาออกบ้าง
มาแกะกันเลยนะคะทุกคนนี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน
ในที่สุดกว่าจะแกะออก
เรามาดู ของข้างในกันนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้าง ทาดา เห็นไหม
หยิบออกมาเลยนะ
นี่ ทาดา
อันนี้คือรุ่นเดียวกันปะคะ
เราสั่งเป็นรุ่นเดียวกันมาเนาะใช่ไหมบี
แต่ว่าคนละสี
ใช่ ตัวนี้นะคะก็คือกระเป๋านะคะ จาก brand Gaston Luga นั่นเอง Gaston Luga นะคะ เป็น brand ของ sweden จะมาลองดูข้างในกันโอ้ยสวยมาก สวยมากๆเลย
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราแกะของเราเลยนะคะ มา
อันนี้คือจะเป็นแบบไซส์สำหรับผู้หญิงก็คือเป็นไซส์เล็ก13 นิ้วแต่ว่ามันจะมีอีกไซส์หนึ่งที่แบบไซส์ใหญ่คือ16
จริง
นิ้วถ้าใครแบบตัวสูงหรือว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ก็จะใช้แบบเป็น16 นิ้วได้
จริง ของบีก็คือจะเป็นสี
สีเทา grey black
ส่วนของเรานะคะจะเป็นสี black นะคะ แบบ all black เลย ด้วยความที่เราเคยไปแลกเปลี่ยนที่ sweden มานะ พวก brand สแกนดิเนเวียนอะไรเงี้ยเขาจะนิยมใช้พวกของเป็นแบบมินิมอลแล้วก็ค่อนข้าง monotone โดยเฉพาะ
อืม
สีดำหรือว่าเป็นสีโทนแบบธรรมชาติสีเขียว สีเหลือง สีอะไรที่แบบว่าค่อนข้างมินิมอลนะคะ ก็คืออันเนี้ยคือจะเป็นเทรนด์ที่แบบชาวสแกนดิเนเวียนชอบกันมากๆเลย เราก็เลยเลือกสีประมาณนี้มา
เหมือนเขาจะเน้นความ sustainable อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า
จริงใช่ใช่ใช่
ยั่งยืน เริ่มกัน
นี่วันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาแค่โชว์กระเป๋านะจ๊ะทุกคน แต่ว่าเราอ่ะจะเอามาใช้งานจริงกับ trip เราวันนี้เลยด้วย
ชีวิตเราแบบทริปเราวันนี้
และ ใช่ชีวิตเราวันนี้ trip เราวันนี้เลย เวลาเราใช้กระเป๋าอ่ะเราจะมีกระเป๋ากันหลายใบมากๆเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราอ่ะ
ตอนนี้กระเป๋าเราจะเป็น
<laughs> จะให้ดูของด้วย คือแบบว่ามากันแบบเนี้ยเราก็ดูดิมาแบบ
ของเยอะขนาดเนี้ย
คือของเยอะมาก ก็คือเราได้อันนี้มาพอดีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาทำ
ทำ challenge
challenge กันนะคะ ในการใส่ของเข้าไปในกระเป๋านะคะใบนี้ใบเดียวเท่านั้นมาดูกันว่าจะใส่อะไรได้บ้างแล้วก็ครบแค่ไหนนะคะ
3, 2, 1, go!
มีเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ข้างในจัดเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากถอดออกมา อันนี้มันถอดง่ายมาก เชื่อได้ มันมีช่องใส่คอม
อ่า
แยกให้ด้วย แล้วก็ ตรงกลางมันก็จะเป็นช่องใหญ่ๆพี่ก็จะใส่พวกแบบกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็มีที่ชาร์จแบต กระป๋องแอลกอฮอล์
อันใหญ่มากเลยแต่ก็ใส่ได้ใช่ปะ
เอ้ย โอเค
โอ้โห
ใช่ แล้วก็ข้างในอ่ะ มันมีช่องใส่น้ำ
ไหนไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
คือมันเป็นช่องแยกแบบเหมือนใส่น้ำข้างนอกแต่ว่าอยู่ข้างใน
อืม
นี่เราสามารถใส่ลงไปได้
ดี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 
แล้วก็
ใส่อะไร
ใส่แมส
โอ้ซิปเออคือซิปลึกเลยใช่ไหม
ใช่ ก็พอดีประมาณแมสอันนี้ประมาณเท่านี้
อ๋อโอเค
ก็มีแมสสีนี้
มีแมสนี้ด้วย
โอเค ข้างในเรียบร้อย เรามาดูข้างนอก
อ่าโอเค
ข้างนอกมันก็จะมีสองรูตรงนี้ ปึ้ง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 
กล้องนะคะ
นี่ก็เป็นแบบ
อ่า
ไซส์แบบ compact ก็พอดีตรงนี้เลย
โอ้พอดี
แล้วก็อันนี้พี่ก็ใส่เป็น เมาส์ คนขยันสองทางใจ
ขยันมากจริงๆแบบเอาเมามาด้วยนะคะใน trip นี้
ประมาณนี้ค่ะของบีอุ้ยใช่
อ่าโอเค
คิดว่าจัดของได้ครบถ้วนแล้วก็ เยอะเยอะอยู่ หลังจากที่ยัดทั้งกระป๋องน้ำแล้วก็กระป๋องทิชชู่แอลกอฮอล์เข้าไปด้วย
ใส่ได้เยอะอยู่ใช่ไหม นี่น้องพองมากเลย มันมีกระเป๋าเล็กๆนะคะ ข้างในส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะใส่เป็น กล้อง vlog ตัวเล็กๆ กล้อง compact นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดกระเป๋ามา ของเยอะมากเลย ที่ใส่ นี่ เครื่องสำอางนะคะ ซึ่งแบบใหญ่มาก แล้วก็มีร่มคัดแบบใหญ่เหมือนกันนะ ใส่ได้นะ มีหมวกด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นช่องแบบว่าใส่ของจุกจิกก็ใส่ไว้รวมกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆเนี้ย ใส่เป็นขวดน้ำไว้กินน้ำด้วย แล้วก็จะมีเป็นMacBook Air นะคะ ใส่ไว้ตรงนี้พอดีเดะเลย แล้วก็มีแบบกันพวกแข็งๆดามให้ด้วยนะ ก็ของบีจะมีประมาณนี้ค่ะ
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะนะ
เยอะที่กระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ยแหละ
คือครบเลย <laughs> ใช่ ก็คือครบเลยอ่ะจริงๆ ยังไงก็ขอฝากน้องกระเป๋า Gaston Luga นะคะ 2 ใบนี้ของพวกเรานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ อยากได้น้องมาใช้บ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือพวกเรา BB Story นะคะ มีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ด้วย ชื่อโค้ดว่า BB Story 96 นะคะ สามารถใช้โค้ดนี้เพื่อเป็นส่วนลดสำหรับการซื้อกระเป๋านะคะ ในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
แล้วก็ถ้าใครเข้าไปในเว็บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหลายรุ่นมาก มีทั้งรุ่นที่เป็นผ้าหรือว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นคาร์บอนแบบนี้ก็คือก็จะกันน้ำ
ใช่ อยากให้ลองเข้าไปดูกันนะคะ หรือว่าจะลองดูได้ที่ IG ของ brand ก็ได้นะคะ ก็คือ Gaston Luga นั่นเอง
สำหรับ trip นี้นะคะบีก็พาทุกคนมาเที่ยวเกาะกูด ซึ่งเกาะกูดเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ เราสามารถนั่ง เรือเฟอร์รี่จากจังหวัดตราดแล้วก็มาลงที่เกาะกูดได้เลยใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นมาครั้งนี้นะคะบีก็มาทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะบีพักอยู่ที่ The Beach Natural Resort เกาะกูดที่หาดบางเบ้านะคะทั้ง 3 คืนเลย ซึ่งก็จะเป็นวิวที่เป็นพระอาทิตย์ตกนะคะถ้าทุกคนก่อนที่จะมาเนี่ยก็ศึกษาได้ว่าโอเคมันจะมีหลายๆหาดในเกาะกูดนะคะ ซึ่งแต่ละหาดเนี่ยมันก็จะต่างกันที่วิวที่เราอยากได้
ไปดำน้ำ วันนี้เราจะไปเที่ยว บิจิน วันนี้เราอยู่บนเรือนะคะ
ส่วนตัวบีนะคะสำหรับการมาเกาะกูดครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างประทับใจมากๆเลย ก็คือแนะนำทุกคนมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะแบบมีมาเที่ยว trip ที่แบบพักผ่อนบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นประปรายนิดหน่อยอะไรเงี้ยบีว่าเหมาะมากๆกับเกาะกูดนะคะ สำหรับ trip นี้นะคะบีก็อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าบีไม่ค่อยได้ออกจากที่พักนะคะบีก็เลยเก็บมาเป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างรอบๆที่พักบีเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็กลายมาเป็นว่าโอเคบีได้มาอัดเสียงแล้วก็คุยกับ ทุกๆคนในรูปแบบแบบนี้แทนสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ มีทั้งรีวิวกระเป๋าแล้วก็มีทั้งพาไปเที่ยวด้วยใน1คลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคราวหน้าเนี่ยเราจะได้มาเจอกันอีกนะคะ
กินข้าวกลางวันกันหิวมาก เราไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันมา แล้วก็ไปถ่ายรูปกันเยอะมาก เหนื่อยค่ะ วันนี้เรากินอะไรกันบ้าง
อันนี้เรากิน มีสปาเกตตี
น่ากินไหม
เบคอนกับ กะเพราเจ้าประจำ